ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสาวงามคนหนึ่ง หน้าตาสวย และก็เป็นคนวาจาดี พูดเพราะ มารยาทงาม อายุสิบแปดปี ชื่อว่าน้องวดี ชื่อเสียงของน้องนี่ดังไกลไปทั่วระดับตำบล ได้ยินถึงหูเจ้าแทน ในเย็นของมื้อหนึ่ง เจ้าแทนก็เดินทางมาจะจีบสาว แต่ว่าหนุ่มๆอื่นก็มาคือกัน สามสี่คนขึ้นไปบนบ้านของน้องวดี เมื่อขึ้นไปแล้วก็คุยกันไปหัวเราะชอบใจกันไปหลายๆอย่าง คุยกันต่างคนต่างคุยต่างคนต่างจีบ คุยกันไปหลายๆอย่าง หลายวันต่อมาจีบกันไปจีบกันมาหลายวันต่อมาก็ย่างเข้าหน้านาละที่นี่ แม่ของน้องก็เลยพูดกับน้องว่า ดีเอ้ย นางเอ้ย นางมักคนใดล่ะนาง เลือกแน่เด้อนาง เลือกแบบใดล่ะแม่ ก็เลือกคนมือหยาบๆจักหน่อย เขาจังเป็นคนขยันขันแข็ง พอดีเจ้าแทนลงบ้านทีหลังหมู่ก็แอบได้ยิน ก็เลยได้การละ เป็นแผนการของเจ้าแทน มื้อหลัง กินข้าวปลาอาหารแล้ว ในชนบทเขากินข้าวเหนียวกัน เจ้าแทนกินข้าวบ่ล้างมือ ข้าวก็แห้งติดมือ เจ้าแทนก็บ่ยอมแกะ บ่ยอมหยังแล้ว ถือไว้แบบนั้นล่ะ พอแต่ขึ้นไปบ้านสาวๆอีกนะคะ พร้อมกับหนุ่มๆสองสามคนที่เคยมาเล่นกัน ก็บอกว่าหนุ่มคนหนึ่งก็เว้าขึ้นว่า น้องว่าดีมักไผ เลือกเลยเด้อ ตามใจน้อง อ้ายก็บ่ว่า จ้า น้องว่าดีบอก แต่ว่าน้องขอจับมือหน่อยเด้อ เบิ่งก่อนเด้อ น้องว่าดีก็จับมือชายคนนั้น ชายคนนี้ แล้วก็ชายคนนี้ถืกมือเจ้าแทน ก็เลยบอกว่า น้องชอบคนนี้ เขาบอกแบบนี้ ก็เป็นตาของเจ้าแทน ถูกใจเจ้าแทนไป ตกลงปลงใจ เจ้าแทนก็เลยบอกว่า อ้ายบ่มีค่าดองเด้อน้อง ทั้งแม่ของน้องวดีเว้ามาว่า เออ ฮักกันแพงกัน บ่หาแต่ค่าดองดอก แม่ยกให้ซื่อๆ ขอให้ฮักกัน ทำไมกันทำมาหากินไป พอสองคน เจ้าแทนก็ตกลงปลงใจอยู่กินกับน้องวดีไป ก็ลงไปไฮ่ไปนา ลงไฮ่ลงนากันละที่นี้ลงไป น้ำกำลังหงบวกหงหนอง แต่ว่าน้ำกินบ่ทันมีละช่วงนั้น เพราะว่าเจ้าแทนนี่ไถนาไถ ไถคันนาไถหยังทิ้งไปเลย แม่ก็บอกว่าคือไถคันนาทิ้งละเจ้าแทนเอ้ย จ่งไว้หยังมันบ่ซื่อมันบ่ตรง เดี๋ยวจั่งค่อยทำใหม่ เจ้าแทนบอก แต่ว่าก็เป็นแบบนี้หลายครั้งหลายครา แม่ของน้องวดีก็เลยคุยกันกับน้องวดีว่าแม่นมันตาบอดบ่นางบักแทนนี่มันมันตาบอดบ่หนูก็ว่าอยู่แม่สองคนเลยทดลองแม่เฒ่าทดลองก่อนแม่ยายทดลองก่อนคือเอาขอควายที่อยู่ในคอควายที่มันดังเวลาควายเดินไปกินหญ้าไทเฮาก็สิฮู้ว่ามันอยู่ไสจุดใดเอาไปแขวนคอตัวเองแล้วก็เอาถังน้ำนะไปสาน้ำคือกันกับควายนอนน้ำเจ้าแทนก็เลยย่างมาหาแล้วก็เอามือไปแตะแม่ก็เอาจับสิ่งเหม็นๆใส่ดังเจ้าแทนโอ้ยควายตัวนี้มันบ่เทียนดังจักเทื่อเว้ยมันบ่เทียนเข้าจักเทื่อเว้ยโอ้แม่ก็ฮู้แล้วล่ะว่าเจ้าแทนนี่ตาบอดแต่ยังน้องว่าดีเขาเขาก็แม่ว่าสิไปเฮ็ดจั่งใดก็บอกว่าไปขุดสร้างสองคนก็พากันไปขุดสร้างไปรื้อสร้างเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าไปรื้อสร้างเอาขี้ตมเอาหยังขึ้นก็เป็นบันไดนะคะเฮ็ดเป็นเพราะว่ามันเลิกก็พอได้ไต่เอาขี้ดินมาถิ่มเจ้าแทนนี่ก็ลงไปบ่แวะหม้องพื้นดินจักเทื่อเพราะว่าบันไดน่ะมันกายปากสร้างขึ้นมาเอ้าจะขึ้นไปหยังล่ะนั่นน้องวดีก็ถามขึ้นมาส่องเบิ่งควายอีตู้เจ้าแทนบอกก็ลงไปอีกลงไปจนฮอดพื้นอีกคือเก่าบ่ฮอดพื้นดินลงไปฮอดพื้นก้นสร้างจะลงไปหยังล่ะนั่นเบิ่งกบเจ้าแทนบอกย่างขึ้นมาอีกไต่บันไดขึ้นมามาถึงมาฮอดซื่อพื้นน้องวดีว่าถึงแล้วโอ้ยเว้าปานข่อยบ่ฮู้หลายเขาก็แวะเข้าพื้นเออก็เลยมาคุยกันกับแม่บอดอีหลีแม่ไอ้แทนนี่ตาบอดอีหลีเฮาสิวางแผนจั่งใดเออก็จั่งซั้นแม่สิวางแผนให้ไปพากันไปค้าไปขายเอาข้าวไปขายเด้อเอาใส่เรือล่องไปโหเดี๋ยวแม่มีแผนเขาให้เจ้าแทนขึ้นเรือแล้วก็เอาแกบขึ้นเทใส่แล้วก็เอาน้ำเล็บแมวโพะทั้งนั้นก็เอาบักน้ำเต้าห้อยหัวเรือเอาข้าวใส่กลางเอาน้ำเล็บแมวโพะพอแต่ลมพัดน้ำเต้าก็ฮ้องอู้เจ้าแทนก็บอกว่าเอออย่าฮ้องอย่าไห้น้องว่าดีเอ้ยเดี๋ยวอ้ายสิพากลับเมือเจ้าแทนก็เอามือซาวไปก็ไปโดนละน้ำเล็บแมวโอ้ยอย่าหยิกอ้ายติล่ะเออเป็นแบบนี้สายน้ำที่เขาเดินทางพอแต่ไปฮอดหม้องหนึ่งเป็นท่าน้ำไอ้เจ้านี่นี่เป็นคนขาติดชื่อว่าเจ้าชัยก็เลยเอิ้นถามเป็นคนขาติดนี่เขาเอามาผูกไว้มัดไว้ให้น้ำท่วมอยู่ฝั่งน้ำขึ้นไปชื่อว่าเจ้าไส้เจ้าไส้ก็เห็นเจ้าแทนขี่เรือเป่ากับน้ำบักเล็บแมวมากับลูกน้ำเต้ามาก็เลยเอิ้นถามว่าเออสิไปไสละเพื่อนสิไปขายข้าวกับเมีย เมียเจ้าอยู่ไสล่ะอยู่นี่ละมันยังฮ้องยังไห้มานำทางอยู่นี่ เศร้าบ่ได้ก็มีแต่หยิกโอ้ยจะถืกตัวแล้วจะถืกเขามาปล่อยแล้ว โอ้ย แสดงว่าเฮาถูกหลอกเนาะ ก็เลยคุยกันสองคนไปนำกันเดินดงดันป่าไปนำกันเพราะว่าเจ้าขาติดก็ถือเอามาปล่อยเจ้าแทนก็ถือเอามาปล่อยเจ้าขาติดก็ชื่อว่าเจ้าไส้ เอามาปล่อยกันก็เลยเดินดงดันป่าไปนำทาง เออแต่ว่าร่างกายของเจ้าแทนนี่แข็งแรง เดินทางไปเกียกัน เกียเจ้าขาติดไปไปพ้อค้อนตอกซิว เอาบ่เฮ้ยเอาใส่หลังเฮานี้สมัยโบราณ สิเป็นแนวนี้คาดหน้าเขาเจ้าเอาบ่เฮ้ย ใช่ เอาใส่หลังเฮานี้ เก็บใส่หลังกันไป ไปพ้อเต่า นี่เต่าเฮ้ยเอาอยู่บ่เอาใส่หลังเฮานี้ อืมเจ้าแทนก็บอก เจ้าชัย ไปพ้อเสือขาว เฮ้ยเสือขาวเอาอยู่บ่เว้ยเอาใส่หลังเฮานี้ เจ้าแทนก็ว่า เดินทางกันไปไปพ้อวัดห้าง โอ้ยกองเฮ้ยเอาใส่เอาอยู่บ่เอาใส่หลังเฮานี้เก็บใส่หลัง เดินทางไปเรื่อยๆหากินหาอยู่ร่อนแรมไปพออิหยังก็กินพอประทังชีวิตไปเรื่อยๆพ่อน้องน้ำก็แวะอาบน้ำชำระร่างกายกินน้ำ ห่อน้ำแล้วพากันไป หลายวันหลายเวลาไปฮอดเมืองเมืองหนึ่ง เมืองสวยงามแต่ว่าบ่มีคนอยู่เงียบสนิทไอ้ก่อนสิฮอดบ้านนั้นมีคนฮ้องว่าเจ้าอย่าไปเด้อ บ้านนั้นมียักษ์อาศัย เมืองเมืองนั้นมียักษ์อาศัยเจ้าถือกินเด้ ไปอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นถามกันเจ้าชัยถามเจ้าแทน ไป ทดลองไปเบิ่งมันเป็นจั่งใด พากันไป ไปพักอยู่ในวัง ห้องของยักษ์ แต่ว่าพวกนี้เข้าไป เจ้าแทนกับเจ้าชัยเข้าไปในห้อง เอาสัมภาระที่ขนใส่หลังกันมาเอาเข้าไปในห้องน้ำล็อก ก่อนอย่างดีปิดไว้สนิท ได้ยินว่ายักษ์ยักษ์ก็ย้านตายคือกัน ไปฮอดแต่เวทมันบ่ทันกลับคืนมาแต่ทำมาหากินของยักษ์ สองคนนี่ปิดประตูไว้พอดึกๆเสียงยางเคิมเคิมเคิมอันปราสาทสิพัง ยักษ์ก็เอิ้นไปว่าผู้ใดอยู่ในนี้ ทางเจ้าแทนก็ฮ้องออกมาว่า ผู้ใดอยู่ในนี้ฮ้องออกมา ผู้ใดสอนความกูยักษ์ว่าเจ้าแทนก็บอกว่าผู้ใดสอนความกู เจ้ายักษ์ก็บอกว่ากูเป็นยักษ์ เจ้าแทนก็ฮ้องออกมาว่ากูเป็นยักษ์ โอ้ มันมียักษ์มันก็เป็นยักษ์กูก็เป็นยักษ์ตัวเจ้ายักษ์ว่า มาแข่งกันเบิ่ง แข่งกันหยังเจ้าแทนว่า ถ้ามึงเป็นยักษ์เอาเส้นผมมาเบิ่งเจ้ายักษ์ก็วีเส้นผมเข้าไปเคลิ้ม ทออีก้อยนี่ โอ้ปาด เจ้าทะเจ้าไส้ว่า เส้นผมมันคือใหญ่แท้แทน เฮาวีข้าวออกไปวีข้าวไปวีคมออกไปโอ้ใหญ่อีหลีตัวนี้ อ้าว วีหวีมาเบิ่ง ก็วีหวี ยักษ์วีหวีเขิมเข้าไป ป๊าด หวีมันเป็นศอกเว้ย เจ้าแทนว่า บาดนี้ เจ้าแทนวีคาดออกไป เขิม โอ้ ใหญ่อีหลีเว้ย ยักษ์ว่า แต่เล่มหวีก็ท่อโปรตีนแล้ว ยักษ์ว่า เอาเหามาเบิ่งบาดนี้ ทั้งเจ้ายักษ์ก็ถิ่มเหาไปท่อโปรตีนปุกออกไป ทั้งเจ้าชัยก็ถิ่มเหาออกมา แต่ว่าเหาของเจ้าชัยก็คือเต่า ขล่ำออกมา โอ้ มันใหญ่อีหลีตัวนี้ ว่ามาตดแข่งกันเบิ่ง ยักษ์ว่า มึงตดก่อน เจ้าแทนบอก ยักษ์ก็ตดปึ้ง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  ปึ้งปึ้ง โอ้ย เหม็นเหม็น เจ้าชัยว่าเหม็นแฮง โอ้ย เหม็นเหม็นสิฮาก แหละ เอา ฟังเสียงกูตด เจ้าแทนเสริม จับได้ค้อนตีกลอง ตึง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  ยักษ์ได้ยิน แล่นหัวซักหัวขวม แล่น โอ้ ย้านแล้ว ย้านแล้ว อย่าเฮ็ดหยังผู้ข้าเด้อ ผู้ข้าย้านแล้ว ย้านแล้ว มีหยังอยู่ในนี่ผู้ข้ายกให้เบิดเด้อ ผู้ข้าหนีแล้ว ผู้ข้าย้านแล้ว ยักษ์ก็ไป ไป หนีไปบ่ฮู้บ่โง่มาจักเทื่อ สองคนนี่ก็ขึ้นไปซอกบ้านยักษ์ เจ้า เจ้าแทนเป็นผู้ซอก เพราะว่าเจ้าแทนนั่นขึ้นได้ ข้าวของเงินทองก็ถิ่มลงมาเรื่อยๆ เอาอยู่บ่ทอง เอา เอาวางไว้นี้ พอไปกำคองู เจ้าชัยว่า งูตัวนั้น แต่ว่างูเห่า เจ้าแทนกำคอ งูเห่าเป่าตาเจ้าแทน เจ้าแทนถิ่มลงมา เจ้าชัยกระโดดขาฉีกควักออก เจ้าแทนก็ตาดี ทั้งสองกลายเป็นคนตาดีแล้ว เจ้าชัยก็ขาก็ปกติ เป็นคนย่างได้ปกติ พอได้ยินข่าวว่ายักษ์หนี เจ้าเมืองก็กลับคืนมา ชาวบ้านชาวเมืองกลับคืนมา แล้วก็เจ้าเมืองก็ให้เจ้าแทนอภิเษกสมรสกับราชธิดา เจ้าแทนก็ครองราชย์เมืองเมืองนั้นอย่างมีความสุข เจ้าชัยก็เป็นอำมาตย์ สองคนครองเมืองอย่างมีความสุขตลอดมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกตัวเอง แม้แต่สิมองบ่เห็น หรือว่าขาสิเดินบ่ได้ สักมื้อหนึ่งสิเป็นของเฮา สู้สู้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ